ปุ๋ยหกสามสามขี้ค้างคาว อินทรีย์เคมี ใช้แล้วดีอย่างไร ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับอ่าอย่างที่ทราบกันนะครับถ้าท่านติดตามผมอยู่เนี่ยการใส่ปุ๋ยทางดินของผมนะครับตัวหลักเลยผมจะใช้เจ้าตัวหกสามสามขี้ค้างคาวนะครับซึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะหลักๆเลยนะครับซึ่งผมจะใช้ในปริมาณที่เยอะนะครับแล้วก็ผมจะเสริมปุ๋ยเคมีด้วยนะครับปุ๋ยเคมีเนี่ยผมก็อธิบายไปแล้วนะผมใช้สองสูตรนะครับคือสูตรตัวหน้าสูงนะครับใส่ช่วงเริ่มแตกยอดนะครับและสูตรเสมอนะครับใส่ช่วงใบเริ่มกลางใบเพสลาดอ่อนนะครับเพื่อขยายขนาดใบนะวันนี้ก็จะมาพูดคุยถึงเจ้าตัวหกสามสามอินทรีย์เคมีนะครับว่าทำไมถึง ต้องใช้นะครับใช้แล้วมันดียังไงนะครับแล้วก็สาเหตุอะไรที่ผมใช้นะครับอย่างแรกเลยนะครับเนื่องจากตอนที่ผมเริ่มปลูกทุเรียนใหม่ๆนะครับทุเรียนของผมเนี่ยใบค่อนข้างที่จะเหลืองนะครับเนื่องจากว่าในดินของเรานะครับธาตุอาหารมันมีไม่ไม่ไม่ครบถ้วนนะครับเนื่องจากแปลงที่ผมปลูกเนี่ยมันเป็น ดินร่วนปนทรายนะครับอ่ะ ฉะนั้นนะครับมันก็ส่งผลกระทบนะครับทำให้ทุเรียนของเราเนี่ยขาดธาตุอาหารนะครับแต่มันได้ไม่ได้ขาดเยอะนะมันไม่ได้ขาดจนถึงกับใบลายใบซีดใบเหลืองไปเลยนะครับคือใบมันจะไม่เขียวเข้มนั่นเองนะใบมันจะออกสีเขียวๆอ่อนนะครับอย่างนั้นนะครับ ต้องควรเติมธาตุอาหารให้มันครบถ้วนนะครับก็แนะนำเป็นเจ้าตัวหกสามสามอินทรีย์เคมีนะครับซึ่งผสมขี้ค้างคาวตัวนี้เห็นผลได้ชัดนะครับใบ สวยนะครับใบเขียวเข้มนะครับก็ เบื้องต้นก็เข้ามาดูใบก่อนนะครับดูลักษณะสีของใบนะครับเห็นไหมใบของผมจะมีสีเขียวเข้มนะครับอันนี้เป็นใบชุดเก่านะนี่เห็นไหมใบใบมันจะสีเขียวเข้มนะครับอ่ะอันนี้นะครับคือจากที่ผมใช้มาเนี่ยอาการใบเหลืองเนี่ยจะหายไปเลยนะครับทุเรียนผมเนี่ยก็คือจะไม่มีอาการใบซีดเลยนะใบ ทุกต้นของผมจะมีอาการใบเขียวเข้มหมดนะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งการทำให้ใบทุเรียนมีสีเขียวเข้มเนี่ยก็คือการสะสมอาหารที่มันครบถ้วนนะครับคือเขาได้รับธาตุอาหารที่มันครบถ้วนนะครับการสังเคราะห์แสงการสะสมพลังงานมันก็ทำได้ดีนะเมื่อใบมันเขียวเข้มนะครับพลังงานเขามีเยอะนะครับ การแตกยอดนะครับมันก็จะส่งผลนะครับทำให้มันแตกยอดได้ดีนะครับแตกยอดได้ยาวนะครับอันนั้นเป็นหลักๆเลยนะครับที่ผมใช้เจ้าตัวหกสามสามขี้ค้างคาวอินทรีย์เคมีนะครับนี่นะครับ ลักษณะปุ๋ยนะครับนี่จะเป็นเม็ดสีดำๆอย่างนี้นะครับแล้วไอตัวหกสามสามขี้ค้างคาวเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับเขาจะมี เอ็น พี เค นะครับเป็นธาตุหลักนะครับก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับก็จะมีอยู่หกสามสามนะอ่าแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับก็จะมีอ่า ส่วนผสมของขี้ค้างคาวนะครับซึ่งเจ้าตัวขี้ค้างคาวเนี่ยก็เป็น มูลสัตว์นะครับมูลสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับที่มีธาตุอาหารครบถ้วนนะครับที่มีธาตุอาหารครบแล้วก็ปริมาณของธาตุอาหารเนี่ยเยอะกว่า มูลสัตว์ชนิดอื่นนั่นเองนะอ่ะแล้วก็ในตัวนี้นะครับก็ยังมีส่วนผสมของสารปรับปรุงดินฮิวมิกฮิวมัส มาด้วยนะครับก็ช่วยให้ ปรับปรุงดินของเราไปด้วยนะครับเติมอินทรีย์วัตถุให้กับดินนะและที่สำคัญนะครับเจ้าตัวหกสามสามขี้ค้างคาวตัวนี้นะครับมีจุลินทรีย์ที่สามารถป้องกันโรครากเน่าโคนเน่าได้นั่นเองนะ จากที่ผมทดลองใช้อยู่นะครับอ่าท่านก็จะสังเกตเห็นนะครับที่บริเวณโคนต้นของผมนะครับเห็นไหมมันจะมี ลาเขียวขึ้นนะครับลาเขียวขึ้นก็คือตัวนี้เนี่ย เป็นผลมาจากผมใช้ หกสามสามร่วมกับไตรโคเดอร์มานะครับอ่ามันอาจจะไปส่งเสริมกันนะครับทำให้ เกิดลาเขียวขึ้นมานะซึ่งลาเขียวเนี่ยเป็นลาดีนะครับช่วยป้องกัน โรครากเน่าโคนเน่าได้ดีนะครับคือในแปลงผมยังไม่เจอโรครากเน่าโคนเน่านะแต่อาจจะเจอแผลมาจาก แมลงกัดเทะนะครับแล้วก็เชื้อราที่เข้ามาตามลมเขา ทำลายได้เช่นกันนะครับอ่าอันนี้คือข้อดีของเจ้าตัวปุ๋ยหกสามสามนะครับอ่ะส่วนวิธีการใส่ของผมนะของผมจะใส่สลับกับปุ๋ยเคมีนะครับก็คืออ่าทุกสิบห้าวันนะครับผมจะใส่สลับกันนะครับก็คือหกสามสามนะครับแล้วก็ ปุ๋ยเคมีนะครับสลับกันทุกสิบห้าวันนะเพื่อเติมธาตุอาหารนะครับเนื่องจากว่า ทุเรียนของเรานะครับทุเรียนของผมนะครับถ้าผมไม่ทำเช่นนี้นะครับใบเขาจะเล็กนะครับธาตุอาหารเขาจะไม่พอเขาจะเกิดอาการขาดธาตุอาหารได้นะอ่ามันก็ต้องไปสำรวจต้นของท่านนะครับว่าต้นของท่านเนี่ยสมบูรณ์ดีหรือเปล่านะท่านจำเป็นต้องใช้ไหมนะครับแต่ผมแนะนำเลยนะครับอ่า เติมธาตุอาหารทางดินให้มันครบถ้วนนะครับอ่าถ้าธาตุอาหารทางดินมันครบนะครับระบบรากท่านก็จะดีนะครับแล้วก็การเจริญเติบโตมันก็จะดีตามขึ้นไปด้วยนะครับวิธีการใส่นะครับเจ้าตัวนี้นะครับเราสามารถโรยใต้ทรงพุ่มได้เลยชิดโคนต้นได้นะครับแต่เน้นว่าคือโรยบางๆนะครับอย่างต้นนี้สูงเมตรแปดสิบนะครับผมก็จะใช้สองกำมือนะครับโรยไปเลยนะครับโรยใต้ทรงพุ่มนะครับ อ่าโรยประมาณนี้นะครับหว่านเอาไปเลยนะครับง่ายๆนะครับอ่าของผมนะครับผมก็จะหว่านทับหญ้าไปเลยนะครับทับฟางข้าวไปเลยนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการใส่ปุ๋ยนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีหรือปุ๋ยเคมีก็ตามนะครับท่านควรที่จะลดน้ำทับมันด้วยนะครับเพื่อที่จะให้ปุ๋ยเนี่ยมันซึมลงไปยังยังดินของเรานั่นเองนะครับถ้าท่านใส่ปุ๋ยแล้วท่านไม่ลดน้ำทับเนี่ยบางครั้งนะครับมันก็จะเกิดอาการสูญเสียขึ้นได้นะคืออาจจะระเหยออกไปได้นะครับแต่ว่า เจ้าตัวอินทรีย์เคมีเนี่ยมันการระเหยมันน้อยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทางที่ดีก็คือแนะนำนะ อย่างของผมนะครับเมื่อหว่านปุ๋ยเสร็จนะครับผมก็จะใช้เจ้าตัวโพแทสเซียมฮิวเมตนะครับผสมน้ำแล้วก็ลดทับปุ๋ยนะครับแล้วก็ผมจะลดน้ำทับอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้เจ้าตัวโพแทสเซียมฮิวเมตเนี่ยมันนำพาปุ๋ยลงไปสู่รากพืชของเรานะครับอ่าแล้วก็ เจ้าตัวโพแทสเซียมฮิวเมตเนี่ยผมก็จะใช้ทุกสิบห้าวันอยู่แล้วนะครับเพื่อเป็นการปรับปรุงดินไปด้วยนะปรับปรุงดินไปด้วยนำพาอาหารไปสู่รากพืชของเราไปด้วยนะครับเพื่อให้เขาทำประสิทธิภาพได้ดีที่สุดนะครับทำให้ต้นทุเรียนของเรา สวยงามนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็อีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้นะครับต้นนี้ก็สูงประมาณเมตรห้านะครับเมตรห้านะต้นนี้ก็ประมาณสองกำมือเช่นกันนะครับโรยไปเลยนะครับ โรยไปเลยนะครับโรยใต้ทรงพุ่มนะครับบางๆนะต้นนี้ผมก็จะใส่สองกำมือเหมือนกันนะครับ อ่าสองกำมือเช่นกันนะครับโรยไปเลยนะครับใต้ทรงพุ่มนะครับเอาใบไม้ออกหน่อยนะครับประมาณนี้นะครับ เติมไปสักเล็กน้อยนะครับเผื่อ ต้น ทุเรียนบ้านของผมนะอ่าประมาณนี้นะครับ ต้นนี้นะครับต้นนี้ก็สูงประมาณสองเมตรนะครับสองเมตรเนี่ยผมจะใส่อยู่ที่ประมาณหกกำมือนะครับก็โรยไปเลยนะครับใต้ทรงพุ่มนะครับโรยชิดโคนต้นได้นะครับหนึ่งนะครับ สองนะครับ สามนะฝั่งละสามกรัมนะครับผมจะโรยฝั่งละสามกรัมนะก็คือใต้ทรงพุ่มนะครับรัศมีใต้ทรงพุ่มนะครับ หรือท่านใดนะครับ ถ้ามีงบประมาณเยอะนะครับท่านอาจจะใส่เยอะกว่านี้นะครับก็คือใส่ ออกมานอกทรงพุ่มก็ได้นะ ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับปุ๋ยตัวนี้นะครับก็คือยิ่งดีนะครับเพราะจะเป็นการปรับปรุงดินไว้รอรากทุเรียนนั่นเองนะครับแล้วก็แนะนำอีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับท่านที่มีปัญหานะครับแตกยอดออกมาแล้วก็ยอดหงิกยอดงอยอดกุดนะครับ ที่ไม่ได้มาจากสาเหตุเพลี้ยแมลงนะอันนั้นก็คือปลายรากเขาเสียนะครับใบลายใบด่างนะครับใบไม่ได้ไหม้นะแต่ใบลายใบด่างนะครับอันนั้นคือระบบรากเขาเสียนะครับเพราะฉะนั้นนะครับให้ท่านเน้นนะครับ <coughs> ปุ๋ยนะครับให้ท่านเน้นใส่บริเวณชายพุ่มนะครับปลายทรงพุ่มนะครับ เน้นบริเวณนั้นนะก็คือไป ให้ธาตุอาหารไปสู่รากทุเรียนนะครับปลายรากทุเรียนนั่นเองนะแล้วก็ท่านลดโพแทสเซียมฮิวเมตทับไปเลยนะครับเพื่อที่จะให้ เจ้าตัวโพแทสเซียมฮิวเมตเนี่ยไปช่วยนำพาอาหารเข้าไปสู่รากนะครับกระตุ้นให้รากเขา กินอาหารได้ดีนะครับมันก็จะช่วยลดอาการ ปลายยอดปลายกิ่งที่มันขาดธาตุอาหารแตกไปนั่นเองนะใบลายใบด่างนะครับ อันนี้คือเป็น ข้อดีของเจ้าตัวหกสามสามที่ผมใช้อยู่นะครับก็สังเกตได้นะครับว่าทุกต้นที่ผมถ่ายให้ชมเนี่ยใบเขาก็จะค่อนข้างที่จะเขียวเข้มนะครับค่อนข้างที่จะเขียวเข้มนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในแปลงผมนะครับผมก็จะใช้ร่วมกันนะครับ ทั้งทางดินนะครับผมก็จะใช้เจ้าตัวหกสามสามขี้ค้างคาวนะครับแล้วก็มีปุ๋ยเคมีเข้ามาเสริมด้วยนะครับ สูตรตัวหน้าสูงสูตรเสมอนะครับแล้วก็เจ้าตัวโพแทสเซียมฮิวเมตนะครับในการนำพาอาหารเข้าไปสู่รากทุเรียนนะครับแล้วก็เสริมด้วยไตรโคเดอร์มานะทางดินนะครับผมจะใช้อยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ทางใบนะครับผมก็จะใช้ร่วมกันนะครับทางใบก็ใช้ชุด เสริมนะครับชุดอาหารเสริมทางใบที่ผมใช้อยู่ก็จะมีสาหร่ายทะเลนะครับ ช่วยกระตุ้นการแตกรากนะครับแล้วก็ช่วยขยายขนาดใบนะแล้วก็แร่ธาตุรวมนะครับแร่ธาตุรวมฉีดพ่นใบนะครับก็ช่วย ทำให้ใบเขียวเข้มได้นะครับจากอาการใบขาดธาตุอาหารอยู่บ้างนะครับมันก็จะทำให้ใบเราเขียวเข้มขึ้นนะครับได้รับธาตุอาหารที่มันครบถ้วนนะครับแล้วก็ตัวยาบ้าพืชนะครับตัวกระตุ้นการสังเคราะห์แสงนะครับเพิ่มการสะสมพลังงานนะครับทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย สะสมพลังงานได้เยอะนะครับการแตกยอด ก็จะทำได้ยาวนะครับใบก็ขยายขนาดใหญ่ขึ้นมาได้นะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเป็นสารจับใบนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับก็สังเกตได้ว่าต้นทุเรียนของผมนะครับมีแมลงรบกวนค่อนข้างน้อยนะครับทำให้การรักษาใบของเราเนี่ยทำได้ดีนะครับแล้วก็ เมื่อใบเขา อยู่ดีนะครับใบเขาสะสมอาหารได้ดีนะครับการแตกยอดในครั้งถัดไปมันก็จะทำได้ดีเช่นกันนะหรือแม้กระทั่งในช่วง <laughs> หรือแม้กระทั่งนะครับในช่วงสภาวะวิกฤตนะครับเห็นไหมนี่ ที่ใบเขาออกมามีปัญหานะครับใบเล็กๆอย่างนี้นะครับใบเขาก็จะไม่เสียหายนะครับเห็นไหมมันก็จะไม่ร่วงนะก็คือเขายังทำงานได้ยังสังเคราะห์แสงได้ยังสะสมอาหารได้นั่นเองนะครับเขายังไม่ทิ้งใบนะครับในสภาวะที่มันร้อนจัดนั่นเองนะอันนี้คือเป็น ที่ผมใช้อยู่ในแปลงผมนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็จะมียาป้องกัน เพลี้ยแมลงนะครับแล้วก็ยาป้องกัน เชื้อราทางใบนะซึ่งก็ผมก็ไม่ได้จำหน่ายนะครับแต่ผมได้แปะลิงก์แนะนำไว้แล้วนะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับโอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ